มานั่งรอนะฮะ Happy Valentine ครับ ฮัลโหล ใช่ อุ๊ย ทุกคนหนูมาหน้าสดเลยนะวันเนี้ย <laughs> ดิฉันเห็นเพจนั้นแล้ว เขาแกล้งดิฉันหม้อใหญ่ เราต้องทำยังไงกับเขาดี เขาแกล้งดิฉัน แกล้งแบบหม้อใหญ่ ดิฉันจะทำยังไงกับเขาดี เราจะมาแก้แค้นเขาดี <laughs> หยอกหยอก <laughs> หนูไปดูมาแล้ว ไม่ใช่แค่เพจนั้น มีอีกเพจหนึ่ง เขาชื่อว่าโอตะสักอย่าง จริงๆรู้แหละจำได้ แต่พูดไม่ได้ไงเพจนี้ก็ใช่ย่อยอ่ะแน่ <laughs> ต้องเอาคืน ต้องเอาคืนเขาให้ได้ ทุกคนคะทำไงดีคะ <laughs> ได้ <laughs> คุณพี่ทั้งสอง
No.
<laughs> ได้ อย่านะ คุณพี่ อย่าหาแกล้ง
ไม่เอาอย่างงอนนะ งอนมากเดี๋ยวแกนะ Oh baby ให้อภัยฉันเถอะ